ที่หลวงตาเคยบอกว่าทําบุญชาติเดียวแต่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เป็นอาสองไข่นี่ก็ทํากันยังไงครับหลวงตากรรมาฐานนลยกรรมคือการกระทําฐานก็คือจิตคือการฝึกจิตคือการสวดมนภาวนาเนี่ยนะถ้าไม่มีฐานนะเราไปสร้างบาร,รมีอย่างอื่นไม่ได้หรอกคนระับถ้าเรามีฐานนะฮะเราจะทําได้ตลอดตลอดไปนะไม่ใช่อาสองไข่เดียว ตลอดไปจนกว่าเราจะสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้นท่านหลวงปู่ท่านบอกฮะเองต้องฝึกกรรมาฐานก่อนฝึกฐานให้มันแน่นก่อนถ้าเองไม่มีฐานนะเองจะไปเรียนอะไรได้ฝึกอะไรไม่ได้หรอกฮะพลาดท,ท่านบอกมันจะพลาดเพราะฐานไม่แน่นพลาดนะเพราะฉะนั้นท่านให้ฝึกกรรมาฐานก่อน ให้ทําอย่างอื่นไม่ได้ทําอย่างอื่นก่อนถ้าทําก่อนนะมีโอกาสพลาดได้มากถ้าเรามีฐานเนี่ยจดมนภาวนาอย่างที่ท่านแนะนํานะมันจดมนมันแพรเมตตามันเปลี่ยนอารมณ์หมายถึงมันบันทึกลบบันทึกบุญน่ะบุญบันทึกได้ตลอดเวลานะฮะจากตาหูจมูกลิ้นกายเนะี่ยเรามองเห็นเราก็เป็นบุญแล้วฮะ ตาหูได้ยินเสียงก็ได้บุญนะชิดเมุมบวกนะคือบุญถ้าทําได้ก็ชีวิตหนึ่งเนี่ยก็ร้อยปีประมาณนะฮะ <c oughs> อาจจะไม่ถึงมีน้อยคนที่จะถึงประมาณเจ็ดสิบหกสิบเก้าสิบแปดสิบวันหนึ่งยี่สิบชั่วโมงเราบันทึกบุญได้มากเท่าไหร่เราบันทึกเรื่องทางโลกมากเท่าไหร่ อารมณ์ทางโลกอารมณ์ทางบุญมีมากน้อยเท่าไหร่ท่านักปฏิบัตินักสร้างบารมีเขาจะพิจารณานะฮะการพิจารณาทุกวันเนี่ยฐานมันจะแน่นไวมากเพราะเราเราเราหาความบกพร่องของเราได้ฐานนสำคัญนะฮะบางคนไปทำอย่างอื่นนะะบางคนอาจจะเอายอด บางคนเกิดมาพาท่านพูดถึงเรื่องไม่เกิดแต่ไม่เข้าใจเรื่องฐานของตัวเองพอทำได้่สักพักไม่มีฐานก็เลิกก็เบื่อไม่มีฐานเพราะนั้นทำอะไรก็ช่างหรอกถ้าฐานไม่แน่นมนะันไปไม่ได้หรอกพิจารณาตัวเราวันนี้อารมณ์มันไปทางไหนเป็นส่วนใหญ่ างโลกมีมากกว่าทางทไมไหมถ้ามันมากกว่าแสดงว่าขาดทุนแล้วหลักไม่ใช่นักสร้างกำลังนะคไม่ใช่นักสร้างฐานท่านจึงสอนหลวงตาว่าเองต้องฝึกตลอดชีวิตห้ามหยุดต่างใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ตราบใดที่เองกินอยู่เองต้องฝึก ตลอดเวลาที่เองนึกได้ใช้อารยาบทที่มีอยู่ือยืนเดินนั่งนอนนอนเองก็ต้องสวดให้หลับตื่นนอนไม่ต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกก็คือบริกรรมก็คือสวดมนต์ก็คือภาวนาก็คือน้อมจิตไปในทางบรรททาบุญท่านจึงบอกให้ จี้เจงห้ามไปไหนอยู่ที่พระอยู่ที่บทสวดอยู่ที่ข้าคืออยู่ที่หลวงพอ่อให้อยู่แถวแถวนี้อย่าให้มันไปไหนถ้ามันไปก็ดึงมันมาทำไมต้องให้มันอยู่ตรงนั้นเพราะตรงนั้นเป็น,เป,นเป็นขุมพลังงานท่านบอกเองอยากรู้อะไรก็ถามพระได้ใช้ความรู้สึกได้เองอยากรู้เรื่องทางโลกและทางธรรม ใช้พระใช้บทสวดมนต์นอมไปสิพระน้อมไปสิบทสวดมนต์นอมไปสิลูกของท่านเพราะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสื่อมันเป็นสื่อของท่านหมายถึงมันเป็นพลังงานของท่านมันเป็นบรารมีของท่าน